เพราะลืมอะไรมันจึงหลงอยู่บ่อยๆมาครับ
เพราะลืมว่า จริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยเจ้าค่ะหลวงตาความเป็นจริงคือ ไม่มีอะไรเลยไม่ว่าจะเป็น ตัวเรา ความรู้สึกเป็นเราความรู้สึกเป็นเขาความรู้สึกเป็นลูกเรา ความรู้สึกอะไรอะไรก็ตามมันเป็นแค่ สิ่งที่มันเกิดเราก็ดับด้วยตัวของมันเองแต่ความจริงของธรรมชาติคือไม่มีอะไรเลย เจ้าค่ะ
เออมันก็ถ้าติหลวงตาสังเกตพิจารณาดูมัน ที่หมอก็พูดเนี่ยมันเป็นแค่ความคิดความเข้าใจ ว่าเออจริงๆเนาะ ก่อนมีสามีก็ไม่ได้มีสามีเออคือสามีก่อนเกิดในโลกนี้ก็ไม่มีสามีเป็นตัวตน สามีที่เป็นตัวตนก็ต้องตายแล้วก็กลับคืนไปสู่ความไม่มีตัวตนของสามีลูกก็เหมือนกันก่อนมีลูกก่อนลูกเรานี่ที่จะเกิดมาในโลกนี้ ลูกก็สุดท้ายต้องกลับไปสู่ความไม่มีตัวตนของเขาตามเดิมเราก็เหมือนกันมาถึงตัวเราตัวเนี้ยตัวเราก็ไม่มีตัวตนที่เที่ยงอยู่จริงเพราะก่อนเกิดมาเป็นเราในโลกนี้ก็ไม่มีตัวเรา กลับคืนไปสู่ความไม่มีตัวเราตามเดิมสุดท้ายทั้งเราและสามีและลูกก็ไม่มีตัวตนอยู่จริง เออไม่มีอะไรเลยที่ใครจะยึดมั่นถือมั่นได้ อันนี้เป็นความคิดความเห็นที่ถูกต้องตามธรรม แต่ใจยังไม่เป็นธรรม เพราะ ยังไม่เห็นจริงด้วยใจ จนใจเป็นจริงเช่นนั้นจริงๆไม่กลับคืนไม่เปลี่ยนแปลง ใช่ไหม
เจ้าค่ะแล้ว การที่จะให้ใจมันเห็นจริงแบบนั้นนะเจ้าค่ะหลวงตา เราคือ จะใช้สังขารในการทำเหตุยังไงให้ใจมันเห็นนะเจ้าค่ะหลวงตาหรือว่าก็อยู่กับสัจธรรมความจริง ไปเรื่อยๆแต่มันก็แฝงไว้ด้วยตัณหาอยู่ดีเจ้าค่ะว่าถ้าเห็นสัจธรรมความจริงไปเรื่อยๆสุดท้าย เราก็จะเข้าใจตามจริงตามนั้นมันก็คือเป็นสังขารปรุงแต่งปรุงแต่งปรุงแต่งไปตลอดอะเจ้าค่ะ
และที่ที่พูดแบบ ที่พูดมาทั้งหมดน่ะทั้งความเข้าใจทั้งตัณหาทั้ง ความยึดถือ แล้วความพยายามไม่สิ้นความยึดถือมันก็เลยกลายเป็นปรุงแต่งปรุงแต่งหรือว่าจะใช้สังขารไปพยายามบอกสอนเพื่อให้ให้ให้มันสิ้นสังขาร เราก็บอกเองจบ คำสุดท้ายว่า มันก็อย่างนั้นมันก็เป็นสังขารปรุงแต่งทั้งหมด ก็เป็นความจริงเช่นนั้นไม่ใช่หรือ แล้วยังไง
อันนี้ต่างหากคือความจริง
เพราะตัณหา มันก็คือความจริงเช่นนั้นคือมันก็เป็นแม้แต่ตัณหามันก็เป็นความปรุงแต่ง
หนูเข้าใจความจริงผิดเจ้าค่ะหลวงตา
สำคัญที่สุดเลยตรงนี้พูดให้ดีพูดให้ดีเลยตรงนี้หนูเข้าใจความจริงผิดเป็นลูกศิษย์หลวงตามาตั้งนานแล้ว ตอนนี้เพิ่งจะพูดว่าหนูเข้าใจความจริงผิดตรงนี้สำคัญมากเลยพูดได้ดีอ่ะ
ความจริงมันคือทุกขณะ มันเป็นแบบนี้
ใช่ใช่เนี่ยคือเนี่ยคือพูดความจริงจากใจเมื่อกี้จากความจำ
เมื่อกี้ที่หลวงตาบอกว่าหนูลืมอะไรอะคือหนูลืมความจริงอันนี้ ว่ามันมีแบบมันเป็นแบบนี้
เมื่อความจริงอ่ะ ใจเป็นใจสังขารเป็นสังขารซะแล้วมันก็ ไม่รู้จะอธิบายยังไงไม่รู้จะพูดออกมาจากใจยังไงก็เพราะใจมันเป็นวิสังขารที่เป็นสุญญตา เป็นความไม่มี ไม่ว่าจะคิดจะพูดจะปรุงแต่ง ถึงลูกถึงสามีถึงตัวเรา ถึงความพยายามถึงตัณหาที่จะให้นิพพานแม้แต่จะพูดถึงนิพพานระลึกถึงนิพพาน แต่เราก็บอกเองว่ามันปรุงแต่งทางนั้น มันปรุงแต่งทางนั้นมันไม่ใช่ความไม่มี ความมีเป็นความปรุงแต่งทั้งนั้นมันไม่ได้มีอยู่จริงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหมด ธรรมชาติหนึ่งเดียวที่ไม่เคยเกิดดับและไม่เคยหายไปไม่เคยมีอะไรปรากฏนั่นคือ นิพพานธาตุสุญญตาธาตุ หรือธาตุรู้ที่เป็นสุนิพเป็นธาตุรู้ บริสุทธิ์จิตบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์หรือนิพพาน หรือสุญญตาหรือวิสังขารหรืออสังขตธาตุหรือธรรมธาตุอมตะธาตุอมตะธรรมชื่อเขาเยอะแยะหมดแต่ ชื่อเหล่านี้เป็นสมมติที่เรียกว่า ธรรมชาติ ที่ไม่เคยมีอะไรปรากฏตลอดกาลแต่สิ่งนั้นแต่ธรรมชาตินั้นมีอยู่จริง ถ้าไม่มีอยู่จริงก็ไม่มีชื่อต้องสมมติชื่อเรียกเขาว่าอะไร แต่เนี่ยธรรมชาตินั้นเนี่ยมีชื่อสมมติเรียกว่าจิต หรือใจหรือวิญญาณหรือธาหรือวิญญาณธาตุหรือธาตุรู้ หรือนิพพาน หรือสุญญตา หรืออมตะ หรือวิสังขารหรืออสังขตธาตุสมมติชื่อเรียกเขาเต็มไปหมดเลยแต่เรียกธรรมชาติที่ไม่เคยมีอะไรปรากฏแต่มีอยู่จริง แต่สิ่งใดที่ปรากฏไม่ได้มีอยู่จริงเพราะทุกอย่างที่ปรากฏ ไม่ว่าจะปรากฏเป็นรูปเป็นนามไม่ว่าจะปรากฏเป็นสสารพลังงานความรู้สึกว่าง ความรู้ความเห็นความเข้าใจ อะไรก็ตามขอให้ปรากฏเป็นพฤติแห่งจิตหรือปฏิกิริยาหรืออาการขึ้นมา ล้วนแต่เป็นสิ่งเกิดดับเป็นสิ่งที่มีสิ่งใดมีสิ่งนั้นตกอยู่ใต้กฎอนิจจังทุกขังอนัตตาหมด มีหนึ่งเดียวเอโกธัมโมเนี่ยเขาจึงมีภาพสัญลักษณ์ที่ ที่ชี้นิ้วชี้ขึ้นฟ้าจักรวาล ชี้จักรวาลว่ามีแต่หนึ่งเดียวเท่านั้นที่ไม่เกิดไม่ดับเป็นอมตะตลอดกาลคือสิ่งอะไรที่ไม่มีอะไรปรากฏ เป็นหนึ่งเดียวกับความว่างของอนันตจักรวาลนั้นขอบเขตไม่ได้นั่นแน่คือชี้อนันตจักรวาลนั่นแน่ ชี้นิ้วชี้หนึ่งเดียว เอโกธัมโม ธรรมที่เป็นอมตะมีหนึ่งเดียวคือความธรรมชาติที่ไม่มีอะไรปรากฏไม่มีอะไรเกิดดับไม่มีอะไรเคลื่อนที่ ไม่มืดไม่สว่างไม่สุขไม่ทุกข์ไม่ผ่องใสไม่เศร้าหมอง ธรรมชาตินั้นไม่ใช่ดินไม่ใช่น้ำไม่ใช่ลมไม่ใช่ไฟไม่ใช่อากาศไม่ใช่รูปฌานไม่ใช่อรูปฌาน ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเขา ไม่มีการไปไม่มีการมาไม่มีการตั้งอยู่ ไม่อาจจะรับรู้เขาได้ทางตาทางอายตนะทั้งหกคือประตูตาประตูหูประตูจมูกประตูลิ้นประตูกายประตูใจ จะเอาประตูตาไปมองหาเขาก็ไม่เห็น จะเอาเอาหูไปฟังเขาก็ไม่ได้ยินเสียง เอาจมูกไปดมก็ไม่ได้กลิ่นเอาลิ้นไปเลียก็ไม่รู้รสเอากายไปสัมผัสจับต้องก็จับต้องไม่ได้ เอาใจไปรู้อาการของใจประตูใจไปรู้อาการของใจเรียกว่าธรรมอารมณ์ก็รู้ไม่ได้เพราะ ธรรมชาติที่ไม่เกิดดับไม่มีอะไรปรากฏที่เรียกว่าจิตบริสุทธิ์หรือใจบริสุทธิ์หรือธาตุรู้บริสุทธิ์หรือนิพพานนั้น หรือสุญญตาธาตุนั้น ไม่มีอะไรเลยปรากฏที่ถูกรับรู้ได้ด้วยอายตนะทั้งหก และ ไม่มีใครบังอาจทำให้เกิดขึ้น และไม่มีใครบังอาจทำลายได้ เขาเป็นธรรมชาติที่เป็นอมตะเช่นนั้นเอง ในขณะที่เป็นอวิชชาโง่อยู่ ธรรมชาติที่เป็นอมตะเนี่ยก็ไม่เคยหายไป ในขณะที่ตรัสรู้ธรรมชาติที่เป็นอมตะนี้ก็ไม่ได้ปรากฏขึ้นเขาไม่ได้ทั้งหายไปและไม่ได้ปรากฏขึ้นเขาเป็นเช่นนั้นตลอดกาล ไม่มีการไปไม่มีการมาไม่อาจถูกทำลายได้ เอโกธัมโม นั่นแหละพุทธเจ้าตรัสว่านั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์ ดังนั้นไอ้ที่เราปรุงแต่งกลัวว่าเราจะเป็นนั่นกลัวเราจะยึดถือนี่เราพยายามจะปรุงแต่งให้เราไม่ยึดถือ มันล้วนไม่ใช่เอโกธัมโมทั้งหมด แล้วใครเรารู้ความจริงเนี่ยก็เอโกธัมโมเนี่ยเป็นธาตุรู้สัจธรรมมันก็เลยรู้ความจริงนี้มันหนึ่งเดียวที่รู้ความจริงอันนี้ว่าสัพเพสังขาราสัตอนิจจาสังขารทั้งปวงหรือปรากฏการณ์ทั้งหมดที่มีขึ้นมาปรากฏขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นสสารเป็นพลังงานเป็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ใดๆก็ตามแม้แต่พยายามรู้ดูรู้เห็นพยายามละปล่อยวางพยายามพยายามอะไรก็ตามจงใจตั้งใจพยายามเจตนาที่จะพยายามทำอะไรเป็นอะไรล้วนแต่เป็นสิ่งปรากฏและเกิดและดับหมดสิ้นสิ่งนั้นพ้นจากความปรากฏทั้งหมดพ้นจากความมี มีสิ่งใดปรากฏ เป็นอมตะ เป็นอมตะ หรือเรียกธาตุนั้นว่าพุทธะ พุทธะ พุทธะเป็นอมตะตลอดกาลคือเป็นความไม่เป็นธรรมชาติที่มีอยู่จริงที่ไม่มีอะไรเกิดดับไม่มีอะไรปรากฏอยู่จริง แล้วก็เป็นอมตะ สิ่งใดที่ปรากฏ ล้วนแต่เกิดดับหมด ดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าธาตุขันธ์พุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวก ล้วนเป็นสิ่งที่มาปรากฏ แล้วก็สิ่งที่ปรากฏนั้น แตกตายไปทุกชาติแต่พุทธะความเป็นพุทธะหรือธาตุรู้นั้นเป็นอมตะ เป็นธาตุดั้งเดิมอยู่ในทุกสรรพสัตว์ทั้งหลายตั้งแต่พุทธเจ้าปัจเจกพุทธเจ้าอรหันตสาวกและปุถุชนและสรรพสัตว์ทั้งหลายมีธาตุรู้เป็นธาตุหลัก อยู่ที่ว่าไปรวมกับธาตุใดมาเกิดเป็นมนุษย์ เป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตสุรกายสัตว์นรกเทพเทวดาจะต้องมีธาตุรู้ หรือนิพพานธาตุเป็นหลักอยู่เสมอหนึ่งธาตุ พวกเราเกิดมามันเป็นหลงอวิชชา หรือจำธาตุหลักของตัวเองไม่ได้คือธาตุรู้ที่เป็นอมตะที่ไม่มีอะไรปรากฏอย่างเป็นอมตะที่เป็นธาตุที่รู้ความจริงว่าสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพสังขาราทุกขาสังขารหรือสิ่งที่ปรากฏทั้งหมดล้วนแต่เป็นทุกข์ทั้งหมด เป็นทุกข์ เป็นทุกข์ทนได้ยากต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายมีแล้วก็ดับไปหายไป เสียทั้งหมดทั้งสิ้น สัพเพธัมมานัตตาธรรมที่เป็นสังขารและวิสังขารคือธรรมชาติของนิพพานที่ไม่มีอะไรปรากฏ ไม่ใช่ อัตตาตัวตนไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของของเรา สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ ธรรมทั้งมวล ทั้ง สังขารคือสิ่งที่ปรากฏการเกิดดับแตกทำลายและวิสังขารคือนิพพานที่ไม่มีอะไรปรากฏ เป็นแต่มีอยู่จริงเป็นอมตะตลอดกาลนั้น ไม่ควรหลงยึดมั่นถือมั่นมาเป็นตัวเรา มาเป็นของของเรา สิ้นคำตรัสพระพุทธเจ้า พระ สำเร็จเป็นพระอรหันตสาวกและเทพเทวดาทั้งหลายก็ตรัสรู้ตามจำนวนมาก ธรรมชาติเดิมแท้ มันจะเงียบที่สุด สงบที่สุดว่างเปล่าที่สุด เพราะอะไรถึงเงียบที่สุด เพราะมันไม่มีการกระดุกกระดิกได้ไม่อาจยุกยิกได้ไม่อาจไหวตัวไม่อาจปรุงแต่งได้ มันไม่ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยใดๆที่จะดลบันดาลให้เขาเป็นไปได้ ไม่ว่าเหตุปัจจัยของธรรมชาติเหตุปัจจัยของผู้ที่สร้างขึ้นหรือเหตุปัจจัยของผู้มีอิทธิฤทธิ์ใดๆก็จะปรุงแต่ง ให้เป็นธรรมชาติที่ ไม่เกิดไม่ดับไม่มีอะไรปรากฏอย่างเป็นอมตะได้ จะปรุงแต่งได้เฉพาะสังขารแต่วิสังขารเป็นธรรมชาติที่เป็นอมตะเช่นนั้นตลอดกาล แม้ต่อให้เรายังโง่อยู่เป็นอวิชชาอยู่ยึดถืออยู่ธรรมชาตินั้นก็ยังคงเป็นเช่นนั้นเราตรัสรู้แล้วธรรมชาตินั้นก็คงเป็นเช่นนั้นไม่ได้เกิดขึ้นมาใหม่ แต่ลืมไป ลืมธรรมชาติดั้งเดิมเราไป ทุกสรรพสัตว์เลือนลืมธรรมชาติดั้งเดิมตัวเองคือความไม่มีอะไรปรากฏแต่รู้แจ้งสัจธรรมความจริง แต่พอเกิดมาแล้วก็รู้หลงไม่ใช่รู้สัจธรรมความจริงเป็นรู้หลงรู้หรือรู้แล้วยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเราเป็นของของเรา แล้วเมื่อหลงยึดมั่นเป็นตัวเราแล้วก็ไปยึดทุกสิ่งในโลกนี้มาเป็นของเรามันจึงมีแต่ความทุกข์ความทุกข์ความทุกข์ที่มากขึ้นเพิ่มขึ้นตลอด หาได้ลดน้อยถอยลงไปไม่ด้วยความหลงยึดมั่นถือมั่นเริ่มต้นที่ยึดเป็นตัวเราก่อนแล้วก็ยึดเป็นของของเรา เมื่อไหร่กลับไปสู่ธรรมชาติเดิมในปัจจุบันขณะ ก็จะรู้ว่าธรรมชาติเดิมเนี่ยมันคือใจเราแต่ดั้งเดิมนั่นแหละ มันเป็นพื้นของความไม่มีอะไรปรากฏที่มันเป็นอมตะ ที่มันเป็นนิพพานอย่างเป็นอมตะไม่เคยหายไปไหนแต่เมื่อเราหลงแล้วก็จะลืมนิพพานธาตุหรือธรรมธาตุดั้งเดิมที่ไม่เกิดไม่ดับไปนั้นเสีย แล้วก็ไปหลงอยู่กับสังขารปรุงแต่งด้วยความยึดมั่นถือมั่นคือ ตัวเราแล้วก็ของเรา หลวงปู่ชาสุภัทโทพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เคารพถือท่านบอกว่า บ้านที่แท้จริงของเรานั่นแหละคือบ้านเดิมนั่นแหละ คือนิพพานธาตุสุญญตาธาตุ ธรรมธาตุ อปตธาตุอมตะธรรม วิสังขารหรืออสังขตธาตุหรือธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับนั่นแหละที่เรียกว่าใจบริสุทธิ์หรือจิตบริสุทธิ์หรือธาตุรู้บริสุทธิ์นั่นแหละ นั่นคือบ้านเดิมเราที่แท้จริงคือธรรมชาติที่ไม่มีอะไรปรากฏ มีอยู่จริง ใจที่เรียกว่าใจบริสุทธิ์หรือจิตบริสุทธิ์เป็นธรรมชาติที่มีอยู่จริงแต่ไม่มีอะไรปรากฏเลยเพราะทุกคนน่ะรู้ว่าตัวเองมีใจอยู่ แต่ใจอยู่ไหนไม่มีใครใครตอบได้ เวลาผ่าออกมาเนี่ย หมอผ่าออกมาผ่ามาเจอแต่ร่างกายมีแต่เจอแต่เลือดเนื้อหัวใจที่เป็นเลือดเนื้อ แต่ใจที่เป็นธรรมชาติไม่เกิดไม่ดับนะมีอยู่จริงแต่ นักวิทยาศาสตร์และหมอที่ผ่าตัดไม่เคยเจอเลย เพราะอะไร ไม่อาจค้นพบเขาได้ด้วยอายตนะไง มันจึงไม่สามารถค้นพบเขาได้ด้วย ด้วยตาด้วยกล้องโทรทัศน์ด้วยเครื่องมือแพทย์ด้วยอะไรก็ตาม ด้วยอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่สามารถค้นพบเขาได้ จะพบเขาได้มีกรณีเดียวคือ สิ้นหลงสังขารณขณะจิตที่สิ้นหลงสังขารนั่นแหละก็จะพบใจ ที่เป็นธรรมชาติเดิมของพวกเรา เรียกท่านจึงกล่าวว่าพบใจพบธรรมถึงใจถึงพระนิพพานใครละรู้ว่าถึงใจก็ใจนั่นเองอ่ะธาตุรู้ได้เนี่ยเขารู้ว่าบัดนี้ เป็นใจถึงใจแล้วอย่างเป็นอมตะ หรือเป็นชั่วคราวถ้าเป็นชั่วคราวก็เรียกว่านิพพานชั่วคราวหรือตทังควิมุตติ ถ้า นิพพานถาวรแล้วคือเป็นใจถาวรไม่หลงใจไม่หลงบ้านเดิมอีกแล้วก็เรียกว่า นิพพานถาวร ไม่ใช่มีตัวเราไปยึดนิพพานถาวร เพราะถ้ามีตัวเราไปยึดนิพพานไม่เป็นนิพพานเพราะว่า นิพพานไม่มีตัวเราไม่มีของของเรา ดังนั้นเสี้ยววินาทีเดียวที่เราพยายามจะจับความไม่มีอะไรให้ให้เป็นอมตะไว้ประคองรักษาความไม่มีอะไร ที่เป็นธรรมชาติที่เงียบที่สุดสงบที่สุดว่างเปล่าที่สุด และจะพยายามทรงประคองรักษาสภาพนี้ไว้เสี้ยววินาทีเดียวที่เริ่มเริ่มประคองเริ่มจับเริ่มรักษาก็มีอัตตาตัวตนทันที แต่จริงที่อัตตาตัวตนไม่มีอยู่จริงแต่หลงว่ามีอัตตาตัวตนเป็นความหลงเฉยๆว่ามีอัตตาตัวตน แล้วก็พยายามจะไปครอบครองเป็นเจ้าของนิพพาน พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ทุกสรรพสิ่งล้วนไม่ควรหลงยึดมั่นถือมั่นทุกสรรพสิ่งนี่ท่านตรัสกับสาวกว่าแม้แต่ธรรมและนิพพานก็ไม่ควรหลงยึดมั่นถือมั่น จึงตรัสรวมว่าสัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งที่เป็นสังขารและวิสังขารคือนิพพานไม่ควรไม่ใช่อัตตาตัวตนไม่ใช่ตัวเราเป็นเทศของเราสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ ธรรมทั้งมวลที่ทั้งสังขารและวิสังขารที่เป็นนิพพานคือนิพพาน ไม่ควรหลงยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเราเป็นของของเรา นั้นจึงกล่าวว่าจึงตรัสว่านิพพานก็ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ เพราะนิพพานไม่มีตัวเราไม่มีของของเรา ถ้ามีความรู้สึกว่าเราจะประคองรักษายึดถือนิพพานไว้ให้ได้ นั่นแน่ เท่ากับไม่นิพพานเป็น กิเลสตัณหาโดยอวิชชาตัณหาอุปทานทันที เห็นหรือยังว่ามันเข้าใจผิดตรงไหน เนี่ย หลายคนเนี่ยดีแล้วที่หมอก็เปล่งออกมาอย่างนี้ว่าเข้าใจผิดหนูเข้าใจผิดหนูเข้าใจผิดมาตลอด นี่ขนาดเป็นลูกศิษย์หลวงตามาก็ตั้งนานเห็นไหมเข้าใจผิด ลืมบ้านเดิมแท้ของตัวเองไป หลงกับบ้านในโลกนี้ เรียกว่าหลงโลกหลงสาหลง สามีภรรยาหลงขันธ์ห้าหลงตำแหน่งลาภยศหลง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 ในโลกหลงญาติพี่น้องพ่อแม่พี่น้องหลงยึดถือหลงตัวเราหลงยึดเป็นของของเรา หลงโลก ลืมเนื้อหลงโลกก็เลยลืมบ้านที่แท้จริงไป แล้วก็มาทุกข์อยู่ในโลกนี้จนตายหลายภพหลายชาติเกิดตายหลายภพหลายชาติ หลงโลกเมื่อไหร่สิ้นโลกเป็นอนาลโยหรือขีนาลโย ผู้สิ้นอาลัยโลก ขีนาลโยก็มาจากพระอรหันต์ขีณาสพ พระอรหันต์ขีณาสพ ผู้สิ้นอาลัยโลก หรือผู้พ้นโลก ผู้สิ้นยึดถือโลก ผู้สิ้นกิเลสตัณหาต่อโลก ที่จริงก็สิ้นกิเลสตัณหาต่อพระนิพพานด้วย เรียกว่าสิ้นอาลัย ผู้สิ้นอาลัย สิ้นยึดถือใน ใดๆในโลก สิ้นยึดถือใดๆในโลก บัดนี้ตถาคต สิ้นความ ยึดมั่นถือมั่น สิ้นความยินดีสิ้นความยินร้าย ใดๆในโลก มันท่านหมายถึงใจที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่เราปฏิบัติธรรมโดยเอาตัวเราไปพยายามให้เราสิ้นยินดี สิ้นยินร้ายอันนั้นเนี่ยเราไม่ได้ ไม่ได้ปล่อยวางตัวเราแต่เราปฏิบัติผิดไปตลอดคือเราปฏิบัติด้วยความทุกข์เพราะว่าเราปฏิบัติให้ตัวเราเนี่ยสิ้นความยินดียินร้ายแล้วเราจะนิพพาน เราเลยทุกข์มากทุกข์มากเลย เราใช้ความพยายามอย่างแรงกล้า เพื่อเรามีครอบครัวมีลูกอยู่ แต่เราพยายามจะปฏิบัติให้เราเนี่ยสิ้นความยินดียินร้ายสิ้นความยินดี ยินร้ายต่อสามีและลูก เราเลยทุกข์มากเพราะมันไม่ใช่ความจริงเราเอาตัวเราไปสิ้นยินดียินร้ายต่อสามีและลูกต่อครอบครัวต่อการงาน เราเบื่อโลกมากเบื่องานมากเบื่อสามีเบื่อลูกเราอยากนิพพานเราอยากนิพพานแล้วเราก็โทษว่าสามีและลูกเนี่ยขวางพระนิพพาน แต่เราเข้าใจผิดมาตลอดเลย มันไม่ได้เกี่ยวกับสามีและลูก เราอย่าไปโทษเขามันอยู่ที่ใจเราเองต่างหากนิพพานอยู่ที่ใจเราแต่เรากลับไปโทษว่าสามีและลูกมาขวางพระนิพพานตำแหน่งหน้าที่การงานขวางพระนิพพาน เป็นยังไงล่ะวันนี้เลยโดนซะหลายดอก หืม
ก็มันเข้าใจผิดอย่างที่หลวงตาบอกเจ้าค่ะ พอมันเข้าใจผิดปุ๊บมันก็พยายาม เอาตัวเรา ไปทำทุกวิถีทาง มีอะไรที่เรายังไม่ปล่อยวางอีกมีอะไรที่เรายังเข้าใจผิดอีก มีอะไรที่เรายังไม่เห็นอีก มีอะไรที่มันยังไม่รู้แจ้ง มีอะไรจะต้องทำอีกไหม มันก็พยายามเอาตัวเราอะไปเสาะหาไปค้นหาทุกวิถีทาง โดยคิดว่าถ้า ทำตรงเนี้ยเห็นตรงเนี้ยเข้าใจตรงเนี้ย ปล่อยวางตรงนี้แล้วไม่มีกิริยาตัวนี้เกิดขึ้นแล้ว ไม่มีความทุกข์ในใจเกิดขึ้นแล้ว แล้ว ทุกอย่างเนี่ย มันจะจบมันจะนิพพาน แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะมันไม่ใช่แบบนั้นเจ้าค่ะ คือมันแค่ เห็นว่า สัจธรรมความจริงของธรรมชาติเนี่ย ในแต่ละขณะจิตเนี่ย มันเป็นแบบนี้ มันแค่เห็นความเข้าใจผิด ในใจของตัวเองอะเจ้าค่ะโดยที่ไม่ได้เอาตัวเราเนี่ย เข้าไปทำอะไร มันเหมือนกับ ทำให้เข้าใจว่าสิ่งที่ปฏิบัติมาตลอดเนี่ยมันคือการกลับด้านตลอดเวลาเจ้าค่ะ มันพยายามเอาสังขารเนี่ยไปหาวิสังขาร เอาสังขารไปหาใจ พยายาม ให้สังขารตัวนี้หายไปเพื่อจะไปเป็นใจ คือมันผิดหมดเลยอะเจ้าค่ะ แต่พอมันเข้าใจว่าเฮ้ยความเป็นจริงอะมันคือ ทุกขณะจิตน่ะ มันเป็นแบบนี้อะมันไม่มันไม่ได้มีอะไรนอกเหนือไปกว่านี้มันเป็นแบบนี้จริงๆอะเจ้าค่ะ คือไม่รู้จะอธิบายว่า ว่ามันเข้าใจอะไรแต่มันแค่รู้ว่ามันเข้าใจอะเจ้าค่ะ
ขอให้มันรู้ความจริง ด้วยใจ รู้ความจริงด้วยใจที่เป็นวิมุตติ นั่นแหละ ไม่ต้องอธิบายอะไร เพราะความรู้ความจริงด้วยใจ มันรู้จากธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่ง มันจึงไม่ต้องการคำอธิบายอะไร รู้แก่ใจเป็นพอ รู้แก่ใจเป็นพอ ยังต้องอธิบายอะไรอีกครับ เหมือนดังกินข้าวอิ่มแล้ว รู้แก่ใจว่ากินข้าวอิ่มแล้วจะต้องอธิบาย ว่ากินข้าวอิ่มแล้วมันเป็นอย่างไรจะต้องอธิบายคนอื่นฟังอย่างไง ว่ากินข้าวอิ่มมันเป็นอย่างไง ก็อธิบายอย่างเดียวว่า เออ เจ้าก็ไปกินอย่างเหมือนอย่างเราเนี่ยแหละให้มันอิ่มแล้วเจ้าก็จะรู้เองว่าอิ่มเป็นยังไงไม่ต้องอธิบายเพราะมันอธิบายยากว่ากินข้าวอิ่มแล้วมันเป็นยังไง ไปกินใต้อิ่มเดี๋ยวมันก็รู้เองว่าอิ่มเป็นยังไงได้เลิกอธิบายก็ แค่นั้นแหละเอวังก็มีด้วยประการละชนี